ครับสวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคู่ทุกคนนะครับเนาะแฟนคลับแฟนช่องครับผมของบ่าวแหลมพารวยครับผมและก็น้องก้าวพารวยนะครับเนาะครับสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี นะครับเนาะที่กำลังติดตามรับชมครับผมครับ แย่งขึ้นฟ้ากันนะพี่น้อง <laughs> ฮาเทียน เห็นดาว <laughs> วันนี้พามาติดตามนะครับเนาะตัวเลขแนวทางครับผม ของปู่สามแปดครับพี่น้อง หมากอย่างน้อนี่เนาะ กินได้บ่เนาะ กินแล้วซักงักงักงักเกือน โอ้สวยงามเนาะพี่น้องเนาะเอาไปปลูกประดับ ต้นยังหมูแปลกแปลกดอกพี่น้อง หมากกันหน่วยแตกๆหน่วยสุกก็มีพี่น้องสีเหลืองเลย โอ้หน่วยงามแต่ว่า เป็นตาแซ่บเว้ย อ่ะพี่น้องผู้ใดบ่เคยเห็นขี้ไข่น้ำสิพาไปเบิ่งเด้อพี่น้อง เขาเอิ้นอิหยังเนาะมีชื่อเด้พี่น้องจำบ่ได้ งามแต่นี่แหมโอ้แต่เอาไปเลี้ยงเว้ย เนี่ย ของเก่าของโบราณ ละคำแพงเอ้ย วีลงมาพี่อุ้ยบ่เห็นโดนอุ้ยนั่งลงนั่งลงนั่งลงสวัสดีครับ อีหล่าเอ้ยบ่ได้ซื้อหยังมาฝากลูกเอ้ย โอ้ตาหักเลยพี่มาพี่ พี่มาพี่เร็วเร็วเร็ว
ซื้อก๋วยเตี๋ยวมาฝากกันเลยไหม
ลูกหลาพี่ลูกอุ้ยอ้วนเลย
ซื้อก๋วยเตี๋ยวเลยซื้อต้มเส้นถึงมาฝาก
กินยังไงมันจะเนียนก็อ้วนพ่อตายแล้วนี่ อ้วนน่ะเพิ่นดีใจ ปูดีผม นั่น พี่หลาพี่ลูกมาพี่
ไก่ไก่บัน
มาพี่ลูกมาพี่มาพี่อย่าไปห้าวเพิ่น
มันใกล้ได้เวลาได้ปู
มาพี่อีหลามาพี่อย่าไปห้าวเพิ่น เฮ้ย กราบนมัสการครับผม
ครับกราบนมัสการครับปู
กราบนมัสการครับปู
เรียนพร
ครับ เป็นในปูมันวะ
ขึ้นฮอดขึ้นฮอดบ่เห็นโดน
เขาคักคักว่าปูคือหัวเธอบัดนี้ถือกิ้งเดี๋ยวบัดนี้
เออ
อืม
มาครบบน
ครับ
โอ้มาข้อบน
ของงวดนี้บ่ดิปู
งวดนี้นี่
ห้าหกเจ็ดแปด
งวดว่าหัน
ครบนี่นี่เด้งวดบ่หัน
เก้า
งวดว่าหันเป็นไงปู
งวดเพิ่งแล้ว
นี่เด้นี่เด้นี่
มาหา อันนี้
นี่เด้ศูนย์ห้านี่เด้
กับศูนย์หาโอ้
หกศูนย์ห้า ครบสามตัวผมด่วนปู
ครบสามตัว
ครับ
นี่คือกันนั่นนี่ก็ได้แต่ว่าแห่งถูกเนี่ยมันถือดี
ครับ
อืม
บ่ผิดสูตรนี่ครบสามตัวบน
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์สอง
นี่นั่นแหละ
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์สามโอ้อันนี้บุพี่ศูนย์เนาะปูเนาะ
บ่มีศูนย์ตัวเดียว
มาครบบน
ครับ
สูตรบ่มีศูนย์
ของเอฟ ซี แคปหน้าจอยเบิ่งนะครับเด้อมาครบบน
เดี๋ยวปู ตัวนี้นะปู
สองสูตร
ห้า
อันไหนไม่อันนี้เก่าเนาะ
ห้าหกเจ็ด
พอเตรียมสีบัวจดไว้ได้ เอฟ ซีจดไว้ได้ครับได้สองสูตร
แปด เก้า สองสามนะครับพี่น้องสองสามสองหมดปูโอ้โมเมนต้องกลับเนาะ
สองสาม
อ่านะครับผม
มันจะมีสามกับศูนย์ตัวแปลกหมู่อยู่นี่ครับแต่ละสูตรสูตรหนึ่งบ่มีศูนย์สูตรนี้บ่มีมีศูนย์บ่มีสามครับ
นี่เรื่อง นี่เราตัวนี้ละ
อืม
ครับผมอ่ะ
อย่าแล้วอย่าแล้วบอกเดี๋ยวให้เบิ้ง
มานี่ ครับผมแคปเรียบร้อยแล้วปู
ครับ
เดี๋ยวให้เบิ้งอันอันสูตรมัน
สูตรมันเดินดี
มาแต่หลักหน่วยหลักหน่วย
หลักหน่วย
ก็ไปจักงวดนี่เห็นบ่
โอ
ครับผม้
นี่แต่บ่มีนี่ก็บ่ถือหลักหน่วย
สูตรลักหน่วยถึงหน่วยบนถึงหน่วยล่างปู
นี่ปีที่สองน่ะหน่วยบน
หน่วยบน
ปีที่สองเลยเด่นนี้เด้อ
เอาหน่วยบน
ได้หนีเลย
อืม
นี่ตลอดนี่หลักหน่วยมันหลักหน่วยอยู่นี่บนเอาอยู่นี่รอดหลักหน่วย
สูตรหลักหน่วย สามหกเก้าศูนย์ห้าสี่แปด
นี่หันมามันมาสองตัวนึงหันเด้อมาสองตัวนึงหัน
ครับ
มาจากนี่
ศูนย์กับห้า
บ่ครบตัวนี้
ครับมาทางหลักหน่วย
มาก่อนครบอยู่ มาแต่หลักหน่วย
อ๋อ
ออกมาอยู่นี่หลักหน่วยรอด
ครับผม
ครับรักหน่วยได้หนูปู
เอออยู่นี่ขันบ่มีอยู่นี่บ่ถือหลักหน่วย
โอ้
ครับ
วายโยเอฟ
ทุกงวดนี่ปีที่สองนั่น
เอาแคปหน้าจอครับ
ครับผม
เอฟ ซี
เอฟ ซี ว่าไปตามเลขมาครบบนครบล่างให้ปูน้ำปูให้แน่ว่าท่าน
อืม
อ่าผมก็เลยว่าโอ้คือไก่ที่น้อบาดค่าน้ำมันคือบ่ให้มีเนาะว่าท่านดอกว่า
อืม
เอาพี่น้อง เอฟ ซี แคปหน้าจอไว้ที่นี่นะครับผมมาครบบนนะครับ
ครับเออ
อยู่นี่เด้อขันบ่มี
มี
โอ้
หลักหน่วยบ่ถือเด้อ
สาม
อันนี้หลักหน่วยหลักหน่วย
หลักหน่วยได้อยู่นี่เด้อ
เอาหลักหน่วยบนนะครับหลักหน่วยบน
หลักหน่วยบน
แต่บานมาลังเที่ยก็สามตัว
มีสามมีห้าเอ้ามีสามมีหกมีเก้ามีศูนย์
ขันบ่มีอยู่นี่ก็บ่ถือ
ครับ
มีห้าสี่แปด
หลักหน่วยขันบ่มีในนี่บ่ถือติปู
บ่บ่ถือจักเทื่อปีที่สองอ่ะ
โอ้
กับปีที่สองแล้ว
ว่าก็มาสองตัวก็มาหาปู่ยังว่าสิเบิ่งเด้อสิเอาหลักหน่วยไว้นี่ให้เบิ่งก็ยังว่าอยู่
ครับผม
ครับผม
ยังมาแม่นอยู่
โอ้ยเราปูสุดยอดนะปู
เนี่ยพี่น้องเอ้ยแก มันกำลังสิว่ามันสิมาตอดตัวมันถือไก่
ไม่ใช่ว่าต่อตัวเลขใครเด้อปู
โอ้ย
เอาครับพี่น้อง เอฟ ซี ได้มาครบบนแล้วก็หลักหน่วยล่างเอาหลักหน่วยบน
อันนี้อันนี้เป็น
อันนี้อันนี้ล่างบนนี่ปู
จะปีปีห้าห้าเอามาตั้งอยู่นี่นี่ตัวมันออกปีห้าห้ามันจะมาตัวนึงคือสองตัวรถนี่เดีย
อืม
ปีห้าห้าพ่อสอนไหมนี่
ครับ
กับผม
นี่เดบ้างหันเดียนี่ปีห้าห้าปีนั้นมันออกเดือนเห็นบ่วันที่นี่ห้าศูนย์หนึ่งเนี่ยก็มาออกเลยเดศูนย์ห้าเนี่ย
กับผม โอ้
นี่ปีห้าห้านี่ไปเก็บไปเบิ่งเอานี่
ครับ
กับผม
นี่นี่นี่ปีห้าห้าเดือนนี้ละ
อืม
นี่งวดนี่สี่เจ็ดศูนย์เอาเจ็ด
กับเอาเจ็ดตัวเดียวปู
โอ้เอาเจ็ด
เอาละ
เหมือนน้ำห้อนบ่ปู
นั่นแล้วนี่เด้อนี่เด้อปีห้าห้าเด้อนี่เด้อ
โอ้สถิสถิติเลขออก
เออนี่มันออกมานี่เดี๋ยวนี่ตามนี่เด้อนี่
ครับอืม
มันสิมาตัวนึงนี่เห็นบ่นี่ละปีหนึ่งนี่แปดเจ็ดเจ็ด
อืม
มานี่
ออกเจ็ดสามบ่
ครับ
นี่เด็ดเด็ดนี่เด็ดห้าเก้าศูนย์
ห้า เก้าศูนย์เจ็ด
นั่น
มาสองตัวโอ
ปีห้าห้าเด้อเด้อไป้เจ็บไป
อืม
มานี่ มานี่งวดนี่
นี่งวดนี่นี่เออนี่นี่นี่
สิบหก
ปีห้าห้าโอ้ถึงยาวเด้อแฮงบ่เอาเบิดซื่อๆเด้นี่
คือเป็น
บ่โอ้ปู
เออยาวเด้อตลอด
ครับผม
นี่
มันมีสี่มีเจ็ดมีศูนย์บ่
นี่คันบ่มีอยู่นี่ก็บ่ถืออีกก็ตามเบิ่งมาแล้วเออ
มีสี่มีเจ็ดมีศูนย์
อืม
ตามเบิ่งมาแล้วนี่
ครับ
นี่
วันนี้
ถ้าบ่ไม่ได้หนีว่าถึงหรอกปู
บ่
วันนี้ปูวงกลมให้เจ็ดบ่ครับปู
เจ็บมา
อันนี้แต่ปีหาหาได้
ปีห้าห้าเด้อเด้อเลขออกเด้อ
สถิติออก
นี่
ใช้ตีออก
ทีทีหวยออก
เออมันเออมันมันสิมีตัวหนึง
ปีห้าห้า
โอ
นะ
้
มาตัวหนึ่งบ่ยัง
เนี่ยเรา
ลำเชียกับสอง สามพุ่น
ครับผม
อืม
เอาบัตรที่นี่ เอฟ ซี แคปมาจะเรียบร้อยแล้วบัตรนี้มาเอามาครบล่างหรือเปล่าดิปู
ปี
มาครบล่าง
พอปีหกหกดูบัดนี้ปูติ
เอาส้มปูจับคู่ไว้นั่นน่ะปู
เออ
กบหลังตัวเดียวกันแล้วห้าเก้าเก้าห้าคน
สองตัวเท่านี้นะ
ต้นนั้นเหรอ
ห้าเก้า
บนนี่ปู บนนี่ปูจับคู่ไปครับ
บวชนี่
เอาบนวิ่งปู
วิ่งเจ็ดแล้วผู้วิ่งเจ็ดแล้ว
บนวิ่งเกียรติปู
เออบนวิ่งเจ็ดเลย
บนเจ็ด
จับคู่ได้ปูบัดนี้
นะ
จับคู่เตรบครับปู
เนี่ยแต่ตัวแต่ตัวนี้ก็มาจริงเจ็ดเนี่ยมาตัวนึงเนี่ยจับเจ็ดเลย
อืม ครับ
นี่ศูนย์เจ็ด
เจ็ด
นี่ก็ศูนย์เห็นบ่
ล่างปูวิ่งยังผม
ฮะ
ล่างวิ่งยัง
ล่าง
ผม
หาแล้ว
วิ่งห้า
ห้าห้าเด้อล่างเด้อ
ล่างวิ่งหาเม็ดเดียวแข็งๆพี่น้อง เอฟ ซี
นี่เลยนี่เด้อห้า มาใส่เลยนี่ห้านี่ก็หก ห้า
เฮ้ปู
มาน้ำกันอยู่ปูหาเจ็ดเจ็ดหา
โอ้
หนึ่งหาหนึ่งหนึ่งห้าห้าเจ็ด
สูตรหนึ่งมาห้าเก้ารถ
ครับผม
เมื่อหันส้นหกเนาะปูเนาะ
นั่นแหละ
บัดนี้ส้นห้า
นั่นแหละ
ครับผม
อ่ะเบิ่งกับท่านเบิ่งกับท่านกันไล่ตาด้วยพี่น้อง เอฟ ซี เพราะว่าปูเอาขึ้นไว้ <laughs> นะครับพี่น้องแคปหน้าจอท่านท่านก็ขอโทษขออภัยหลายเด้อ ปูให้วิ่งบนเจ็ด
นี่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 นะ ห้าเก้ารถบด
โอ
นี่เด้หนึ่งห้กรถสองศูนย์ดินี่
โอ้สองศูนย์มาใส่กันบ่ครับปู
สองศูนย์เท่ากันนี่
บนบอก
หนึ่งหก
อืม
ตัวได้หาเก้าล่างของปู
ห้าเก้า นี่นี่ล่างล่าง
ล่าง
ล่าง
ตัวเดียวได้เนาะผมเนาะ
ล่างตัวเดียวห้าเก้า
โอ้ล่างงวดนี้ปูให้วิ่งหาแต่ว่าจับคู่หาเก้าตัวเดียว
ห้าเก้าตัวเดียวเลยกลับเอาทำเนี่ย
โอ้
ครับผม
ยมัน
หาเก้าเก้าหาเนาะปูเนาะ
มันจะโพดแต่ละฮะ
นั่นแหละมาสัตว์เด้อ
ตัวเดียวโคโลพี่น้องเอ้ย
โคเดียวตัวเดียวโคโลเด้อเดี๋ยวสองสูตรเด้อมันมันแหงมากทีเลยเดี๋ยว
ครับ
นี่นี่เก้านี่ก็เก้าออกเก้าเก้า
ครับผม
ครับ
อันนี้ก็เจ็ดอันนี้ก็หนึ่งออกเจ็ดหนึ่ง
โอ้
นี่หกนี่ก็ห้า
ออกหกห้า
นี่หัวนี่ เบิ่งเอานี่นี่
ผม
ครับ
เนี่ยนี่ห้าเก้าซื้อลอตเตอรี่ไปเลย
ครับผมโอ้ปู
ป้า พี่น้อง เอฟ ซี ฟังเอาเด้อ โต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 
เด้อเด้อลอตเตอรี่เด้อเด้อ
ห้า
ครับผม
ครับ
เก้า
หาเก้าเนี่ย
นี่ เออนี่
อืม
นี่ที่เฮ็ดบ่มาหันหนึ่งหก
ครับ
ปูว่าสิซื้อทำกันมาเด้อคันบ่เชื่อเด้อ
ครับ
ครับผม
ไปซื้อลอตเตอรี่มานี่
ซื้อลอตเตอรี่ได้บ่ล่ะปู
นี่ งวดที่มาตะเกากันที่หกนี่มันมันสิออกงวดที่มาเลยมาออกงานบัญชีรถหกหนึ่งหนึ่งหกว่าซั่น
ครับ
งวดที่มาปูจะซื้อมันมาออกงวดนี้เลย
ผม
<laughs>
ตะเกามันออกใส่บัญชีนะ
ครับผม
ครับผม
โอ้ยปูเสียดายแห้งเลยมัน
อืม อืม
นี่เฮ็ดแล้วแล้วหนึ่งงวดนี่
ครับผม
ครับ
ห้าเก้าตัวเดียวเลย
ครับ
ครับ
ครับผม
กลับไปพร้อม
โอ้มั่นใจคักปูบัดนี้
ว้ายมันใจ
วงกลมไม่พร้อมนะปูเนาะ
เสียดายแห้งวะโอ้
มานี่บนเนี่ยปูจับคู่ตัวไหนครับปู
บน
บนวิ่งเกียรติเนาะปูเนาะ
ครับผม
โอ้เจ็ด
เฮ้ย
ไปสวยเนาะเจ็ด
เดี๋ยวปู
พูดว่าใครจับมาถึง
เออ เรียกปูเขาดีจะจับบ่ถึงเนาะปูเนาะ
มาถึง จันมาเนี่ยเพิ่นถึงเนาะเพิ่นเอาหำมาให้ปูเทื่อละพัน
ครับ อืม
งวดสามศูนย์เอาบ่สามศูนย์นายกเพิ่นก็ยังได้
ครับ
ยี่สามสิบกว่าใบพุ่น
โอ้
ปูบ่มันออกแล้วหันสามศูนย์ศูนย์สาม มันวาสนาว่ะ
ครับผม
เจ้าตัวเก่าซ้ำ
อืม
ลักร้อยกับแปดกับหนึ่งมันออกแปดเจ็ดสองตัวเก่า
ครับผม
ว่าได้จักอย่างเลยผมปูมันมาตัวเก่า
ครับ
อืม
มันเดี๋ยวมันเสร็จเลย
เอาครับผม
อืม
บนปูให้วิ่งเจ็ดแต่ว่าปูหาจับคู่กันอยู่พี่น้อง เปิดตำราของปูนี่
จับคู่
เดี๋ยวปูกำลังเบิ่งสูตรอยู่ ยันแตะบ่เตรียมเอาสูตรน้ำเล่ปูก็ได้บ่ให้เบิ่ง
อันอันนี้ก็ลงรักหน่วยได้ดี
เออ
นี่แม่
นักหน่วยบนดิปู
รักหน่วยบนเนี่ยนี่ก็ได้ซ้ำนี่นี่
เอ้ามันบ่มีเจ็ดตัวปูน่ะ
อืมรักหน่วยห่วย
ครับเก้าเจ็ดสามเจ็ดหกเจ็ดเก้าเจ็ดหนึ่งเจ็ดสองตัวปู
นั่นแหละ เจ็ดสามเนี่ยแหละปูว่า
เจ็ดสามบ่
โอ้อันนี้อีกสูตรหนึ่งมาปูนี่สูตรนี้กับเขาดีกันนะ
เจ็ดสามเจ็ดเก้า
อันนี้
ปู
เจ็ดสามเจ็ดเก้าสองคู่
เอา
เจ็ดสามเจ็ดเก้า
เลขบนนะปูเนาะ
บนเด้อนี่เด้อลงรักหน่วยมันสิมาอยู่นี่
ครับ
เบิ้งเนี่ยปูถึงมาไว้นี่
ผม
โอ้
เจ็ดสามกับเจ็ดเก้านะปู
เท่านั้นเอาสองคู่เท่านี้
ครับแต่ว่า เอฟ ซี ถ้าบ่มักเจ็ดสามเจ็ดเก้าก็เจ็ดหกนำเนาะ
เออจับเอาเด้ออยู่นี่เด้อรักหน่วยแท้เด้อนี่
เจ็ดหนึ่งเจ็ดสอง
เจ็ดหกหกเก้าซับ
มึงดูเด้อ
สามหก
กันไปเยอะนะพี่น้อง
เห็นบ่พี่พี่พี่
เก้าหนึ่งสอง
รักหน่วยแท้เด้อนี่รักหน่วยบนเด้อนี่
สาม
เนี่ย รักหน่วยบนเนี่ย
เก้า
ครับผมเอาหันมาอีกไว้ลูกปูไอ้ซี่เพิ่นแคปหน้าจอไว้เนี่ย
เออนั่นแหละนี่รักหน่วยบน
ครับผม
นี่มึงยังตลอด นี่
อืม
โอ้ยหลายสูตรนี่เลย
เอาเอฟซีแคปหน้าจอไว้ครับผมรักหน่วยบน
บ่เพิ่นเลขมีแต่สูตรถึกๆได้ผู้แห่ง
ครับ
กับสูตรนี้ก็
จับบ่ถือ
อืม
เดินดีขึ้นกัน
นี่ตลอดเขาบ่มีนี่ก็บ่ถืออีกนี่
ครับ
เอาเต็มส่วนปูเจ็ดสาม เจ็ดหกเจ็ดเก้าเจ็ดหนึ่งเจ็ดสอง
เอาครับสวัสดีพี่น้อง
ครบเลย
เออไปมักเอาสั่นก็ได้เด้อผู้ให้เจ็ดตัวเดียวเด้อ
ครับ
ครับผม
มาเส้นนี้เลย
แต่ว่าปูจับให้เจ็ดสามกับเจ็ดเก้าเนาะ
อืม
เออผู้ให้เจ็ดสาม
ครับผม
ครับผม
เลขบนเด้อนี่เด้อ
ครับบน
ครับครับ
เอาปูฟันไห่สองคู
อืม
ล่างสองคู
บ้านนี้ลักร้อยตัวใดฮือครับปูงวดนี่ครับ
เอาลักร้อยมาสิปู
ลักร้อยครับปู
อ่ะลักร้อยของปูกันแน่นอนด้วยกันนี่ นะครับ
อร่อย
หลักร้อยบนนะครับ
เนี่ยงวดนี้คือเป็นจังซี่ ดำเนี่ย
เอาทีมนี่ไหม
ทิมจังได๋สิได้เนาะ
อืม
สันกี่ลายบ่อยู่เฮือนคันทิม
มันมันบ่เข้าหลักร้อยอยู่นี่
อันมันสกปรก ดึกเบิดแล้วบ่เป็น
หลักร้อยบาทมันก็ได้ศูนย์
ครับผม
มันบ่มีศูนย์อยู่นี่มีอยู่แต่มีแต่ตัว
พี่น้องเอ้ยเบิ่งปากกาพอแต้มเด้อพี่น้องครับผู้ใดสงสารก็พิจารณาเอา
เติม
<laughs> อาจารย์คำนวณเพิ่นบ่ถิ่มของเก่าพี่น้องมันแม่นเพิ่นว่า
เออ เออ
สิร้อยเอาถิ่มให้เพิ่นอยู่
ศูนย์เด้อเอาตัวศูนย์อยู่นี่
หืม
หลักร้อยมันเข้ากันอยู่ศูนย์มาศูนย์ อยู่นี่นี่
ปิดไว้ก่อน
ร้อยมาศูนย์นะ
ศูนย์เจ็ดเก้าสิครับปู
เออเออศูนย์เจ็ด
เอ้ยเร็วแต่เนาะพี่น้อง เอฟ ซี บ่เห็นเลยว่างั้นนี่
อ๋อ
เออ
นี่นะเอาอยู่นี่ละศูนย์ศูนย์เจ็ดเก้าเลย
ครับ
ผม
มันมันมาเจ็ดแล้ว
ครับผม
นี่มาเจ็ดสองตัวผลตัวเจ็ดสองตัว
ศูนย์เจ็ดเก้า
เจ็ดสองตัว
ครับผมครับผมศูนย์เจ็ดเก้านะปูเนาะ
ยืนอยู่กับเจ็ดอีกเลย
ครับ
หลักร้อยผมนี่
ลักลอยศูนย์เด้อ
แล้วก็เอาสองตัวแล้วปูเอาเจ็ดเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ด
หลักร้อยศูนย์
เออส่วน
เจ็ดกับศูนย์บ่
หลักร้อย
เจ็ด
หลักร้อยนี่เจ็ดกับศูนย์
ศูนย์เจ็ดเก้า
ศูนย์เจ็ดเก้าศูนย์เจ็ดเก้า
ศูนย์เจ็ดสาม
โอ้ตัวสามตัว
เออ
สามตัว
หลักร้อย
หลักร้อย
ศูนย์
ปูปูเอาศูนย์เดียวนี่
ศูนย์
ศูนย์ศูนย์
อืม
เจ็ด
ศูนย์
ศูนย์เจ็ดเก้าศูนย์เจ็ด
เก้า
อ่าเลขสามตัว
สาม
ส่วนนั้นแหละพ่อพ่อ
ศูนย์เจ็ดสามศูนย์เจ็ดเก้า
ที่ว่าเลขล่างเตี้ย โบ้แห้งคักเลย
ครับ หืม
ห้าเก้าเก้าห้า
คักมาครับปู
โอ้ย
โอ้แห้งมันนะปู
แห้งมาแห้งกันหลายสูตรคำ
โอ
หลาย้สูตรคำเด่นห้าเก้านี่ส่วนกระหานี่กระหา
ครับ ครับ
ห้าเก้าเก้าห้านี่ที่ปู
นี่ก็ห้านี่ก็ห้าร่วมกันเป็นสิบ
เอาพี่น้อง เอฟ ซี ครับผม
ครับก็มิเท่านี้นะครับปูเนาะ
เออมีส่วนนั้นได้
ครับผมครับ
นี่ครับ
นั่นละเออนี่บางที
ผมปู
เขียนมุนด้วยปุ้ยว่าดิปู เบิ้งบ่ท่านนะพี่น้อง เอฟ ซี
เอา มึงของเบ้าแหลมพี่น้อง
เอา มาครบบน มีห้ามีหกมีเจ็ดมีแปดมีเก้ามีสอง
ไปงาม
กลับพร้อมเนี่ยเก่าหาหาเก่า
มีสาม คือนี่มาครบบน
นะ
กลับพร้อมปูแล้วบ่
หน่วยบนนะครับหน่วยบน
อืม
หลักหน่วยอย่างเดียวเลยพี่น้องนี่
ขออนุญาตพี่น้อง
เออรักน้อยอย่างเดียว
สาม หกเก้าศูนย์ห้าสี่แปดหลักหน่วย
อืม
หลักร้อยปูให้ศูนย์ตัวเดียวมาจับใส่กันศูนย์เจ็ดสามศูนย์เก้าอ่าศูนย์เจ็ดเก้าเอาว่าเร็วพอพี่น้องว่าตัว <laughs> ยันปูยัดเร็วเลยนะ
อย่าแต่หมูญาติเบี้ยว
ล่างปูมันใจที่สุดตัวเดียวคือห้าเก้าเก้าห้าไปกลับ นะครับล่างตัวเดียวแข็งๆพี่น้องเอาแคปหน้าจอไว้ครับผม
หลักลอยคือบ่ใส่ให้ปู
พุ่นเด้หลักร้อยทึ่งๆพุ่นเด้
เฮ็ดอะ
พุ่น หลักร้อยศูนย์เจ็ดเก้าเนี่ยพี่น้อง
โอ้ บ่แม่นนี่จับคู่ดิศูนย์เจ็ดเก้า
ฮะ
หลักร้อยศูนย์ตัวเดียว
นั่นน่ะ
โอโอเต
หลักลอยศูนย์ตัวเดียวเออ
อ่ามาจับคู่ใส่ศูนย์
โอ้ขอประทานอภัยพี่น้องล่ำผิด
เอาครับผมกรารนมัสการครับผม
เออ เอาศูนย์ใส่นี่นะใส่สองตัวนี้
โอ้
อืม
สั่นดอกเตี้ย
เจ้านั่น
อืม
ขออนุญาตขออนุญาตโอ้ยล่ำผิดล่ำผิดเอามันก็ถือกับตัวคาที่ไม่ยัง
อืม หมอมาเห็นแต่ไปรีไปทั้งทั้งหมดมาเห็นศูนย์เท่านั้นเออนั่น
เตี้ยเอาเลยเอาศูนย์
นั่นเอา
เลขสองตัวเสียเลยไปนี่
หมอเด็กสองตัวก็ตัดซื้ออืมเอา
ตัดเอา เอาพี่น้องเข้าใจบ่เข้าใจก็ให้เข้าใจเนาะครับเนาะ
แล้วเราบ้างนั่นน่ะ
ครับ สำหรับ
แล้วเลย
มันพิมพ์วันนี้โอ้
หลักร้อยนะพี่น้อง ศูนย์ตัวเดียวครับปุ้ยมาจับด้วยกันศูนย์เจ็ดเก้าด้วยพี่น้องเนี่ยสั่นแล้วให้ขี่ให้จะได้เฮ็ดตืมโอ้ยนี่พอจบ
อืมนี่เป็นเป็นสูตร
อ่าพี่น้อง ชัดๆเลยครับผมครับขออนุญาตเด้อครับผมหลักร้อยปู
ครับเอาแคปหน้าจอได้ที่ได้ปูสามแปด
ศูนย์ครับผมศูนย์เจ็ดเก้า ตัดซื้อเจ็ดเจ็ดสามสามเจ็ดเจ็ด
ครับบนวิ่งเจ็ดนะครับเนาะ
เก้าเก้าเจ็ดได้อพี่น้องครับพิจารณาเบิ่ง
เจ็ดสามเจ็ดเก้า
ครับพี่น้อง เอฟ ซี นะครับเนาะครับสำหรับตัวเลขแนวทางครับผมครับของปู่สามแปดครับพี่น้องสำหรับหลักหน่วยบนเด้อพี่น้องมีสามหกเก้าหนึ่งสองครับเนาะครับหลัก
เนี่ย
ยัน
หน่วยเด้อพี่น้อง
เอาห้าแปดไว้นั่นจังหวะนี้เด้อ
ครับ ห้าแปดไว้น้ำล่างหรือบนปู่
ล่างล่างล่าง
ล่าง
ห้าแปดมันเป็นนี่
ครับพี่น้องปูว่า
กันกันน้ำปู
ห้าแปดกันไว้น้ำเนี่ยอ่าขออนุญาตพี่น้อง เอฟ ซี ครับ ก็แต้มเบาไม่ก็ได้เด้อ
นี่นะห้าแปดมาหาอยู่มีห้าแปดตัวเดียว
ห้าแปด
ห้าแปดห้าสี่บ่แล้วมันบ่ออกยาก
ลอง
ห้าแปดมีส่วน
ครับ
กลับความเนาะปูเนาะ
ห้าแปด มีตัวเดียว ไม่ออกตรงๆเลยสูตร
อืมอย่าไปกันลูกอย่าไปกัน
สูตรมันก็ออกตรงๆเลยแหละ
นะพี่น้อง
นะตรงๆเลยดิสูตรนี้ก็ได้
ครับ สำหรับล่างเนาะพี่น้องเนาะเลขล่างครับผมมีห้าแปดเนาะพี่น้องพี่น้องอย่าลืมกลับตัวกันหน่อยเด้อครับผมครับห้าแปดครับ ห้าเก้าเก้าห้าครับพี่น้องครับ
นี่เท่านั้นละเรียกล่างเมื่อไร
สำหรับเลขบนครับพี่น้องครับเลขบนครับผม
ฮอดเมื่อว่าก็ได้ตัวเก่าเนี่ยแหละ
ครับ บนวิ่งเจ็ดครับพี่น้องบนก็มีเจ็ดสาม สามเจ็ด เจ็ดเก้า เก้าเจ็ดนะครับเนาะหลักร้อยเลขศูนย์พี่น้องก็มาใส่เป็นศูนย์เจ็ดสาม ศูนย์เจ็ดเก้าครับพี่น้องขอให้พี่น้องโชคหมานร่ำรวยทุกผู้ทุกคนครับผมครับสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี นะครับเนาะเข้ามาแล้วครับผมก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์กดแชร์กับทั้งช่องของก้าวพารวยเบาแหลมพารวยนะพี่น้องเนาะขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนที่กำลังติดตามรับชมครับผมครับสำหรับคลิปนี้ครับผมก็ต้องขอตัวลาพระจากพี่น้องไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม